โอ๊ต ปราโมทย์ สุดทน ฟาดเกรียนคีย์บอร์ด หลังโดนด่าเรื่องการเมือง เรียกได้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเราตอนนี้ร้อนระอุสุดๆ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ล่าสุดนักร้องหนุ่มโอ๊ต ปราโมทย์ ปาทาน จู่ๆก็เกิดดราม่าโดนเกรียนคีย์บอร์ดด่าอย่างรุนแรง หลังเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสลายการชุมนุมที่แยกย่านปทุมวัน เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งหนุ่มโอ๊ตรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ออกมาทวิตข้อความถึงประเด็นดังกล่าวว่าทำไมต้องทำรุนแรงกับประชาชนขนาดนี้ แต่ก็มีเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ด่าหยาบคาย งานนี้หนุ่มโอ๊ตทนไม่ไหวฟาดกลับนิ่มๆทันทีว่าขอประทานโทษนะครับ ผมทำมาตลอด แต่ไม่เคยใช้คำพูดรุนแรงแบบคุณ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร ผมบอกพนักงานโคตรคูลทุกคนว่าสามารถคุยเรื่องการเมืองในบริษัทได้ เห็นต่างกัน แต่พวกเราต้องอยู่ร่วมกันได้ ใครจะลางานไปม็อบก็ได้ แต่ให้ระวังตัว แล้วบอกคนในบ้านด้วยว่าจะไป เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้ตามไปช่วยเหลือทัน แล้วถ้าโดนจับก็จะไปประกันเอง เพราะเป็นคนในความดูแลของผม ฉะนั้นถ้าไม่รู้เรื่องรบกวนอยู่เฉยๆนะครับ เพราะมันไม่เท่หรอก การออกมาด่าคนอื่นด้วยถ้อยคำรุนแรงแบบนี้ มันดูไม่มีการศึกษาอะครับ จุ๊บๆรักนะเด็กโง่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ